สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Baroctar ค่ะ วันนี้นะคะเสียงอาจจะมีความแปลกๆไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าไมค์เสียแล้วก็เลยต้องอัดจากกล้องโดยตรงนะคะ อาจจะมีเสียงกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กนิดนึงนะคะ เป็นโฟกัสของเลนส์ดังนั้นเนี่ยก็ต้องขออภัยล่วงหน้าไว้เลยนั่นเองจ้า makeup วันนี้ที่เราจะแต่งนะคะ เนื่องจากคราวที่แล้วที่เราแต่งกันไปเนี่ยจะเป็นโทนสีออกส้มๆเหลืองๆใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วช่วงนี้เนี่ยต้าก็จะพยายามแต่งในโทนที่มันแบบสดใสอะไรเงี้ย วันนี้เดี๋ยวจะหยิบเอาสีม่วงแบบ lilac lilac รับรองว่าสดใสซับซ่านแน่นอนนะคะ โดยที่วันนี้นะคะเรามีสปอนเซอร์ผู้ใจดีของเรานะคะ นั่นคือ นีคาร่านั่นเองค่ะ จริงๆถ้าจำได้เนี่ยต้าเคยแต่งหน้าด้วย นีคาร่ามาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าใครได้ดูตอนนั้น ซึ่งของเขาเนี่ยน่ารักมากแล้วก็สีเสือหรือว่าคุณภาพเนี่ยเฮ้ย very good นะคะ แต่ในราคาที่แบบว่าย่อมเยาวสามารถจับต้องได้ต่างๆ นั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเขาออกของใหม่นั่นเองนะคะ ก็คือ blush on แบบครีมนั่นเองค่ะ นี่เราก็มีเวทมนต์นะคะเสกมาได้นะคะ อันนี้เป็น blush ตัวใหม่ของ นีคาร่านั่นเองนะคะ ก็เป็น blush ที่มาในรูปแบบของเป็นขวดขวดแบบนี้นะคะ คุณเห็นแล้วควรจะอึ้ง เพราะว่าตอนที่ดิฉันลองลองครั้งแรกก็คืออึ้งมาก เนื่องจากว่าบีบมาเท่าเมล็ดหนึ่งถั่วเขียว สีติดมาก ขวดหนึ่งนะคะ สามารถใช้ได้ตามอายุเครื่องสำอางก็คือประมาณปีถึงสองปี ยังไม่น่าจะหมดด้วยซ้ำนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าแต่ละสีเป็นยังไงบ้างนะครับ นีคาร่า Liquid Blush อันนี้นะคะ เป็น blush on เนื้อ liquid ที่เป็นแบบน้ำๆนั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยเห็นหนึ่งขวดแบบนี้ราคาแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทเท่านั้นนะคะ มีทั้งหมด หก เบอร์ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยเบอร์ศูนย์หนึ่งเขาแบบว่าหมดเกลี้ยงนะคะ ตอนนี้ในมือต้าก็เลยมีทั้งหมด ห้า สีนั่นเองนะจ๊ะ นอกจากจะเป็น blush เนื้อน้ำที่แบบว่าดูสดใสแล้วก็ยังสามารถกันน้ำได้ดีด้วยนะจ๊ะ ใช้ง่ายและที่สำคัญคือเม็ดสีแน่นมากจริงๆ ใครที่ต้องการสอยมาลองเนี่ยสามารถหาซื้อได้ที่นีคาร่าเพจของเขานั่นเองนะคะ เดี๋ยวต้าจะทิ้งช่องทางไว้ที่ใต้คลิปนะฮะสามารถไป copy แล้วก็แบบคลิกลิงก์หรือว่าคลิกว่ะคลิกลิงก์ก็ไปดูกันได้นะคะนั่งในเพจอะไรอย่างเงี้ยสามารถซื้อได้แล้วก็จริงๆแล้วเขาก็มีขายตามเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะร้านเครื่องสำอางที่เป็นแบบตัวแทนแต่ละแต่ละจังหวัดแต่ละที่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ก็อาจจะยากนิดนึงก็สามารถไปสั่งซื้อในเพจเขาได้ก็จะส่งถึงบ้านเลยขวดละหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทถือว่าถูกมากแล้วก็ใช้ได้นานมากจริงแต่ตอนนี้เราต้องไปเริ่มแต่งหน้ากันแล้วเดี๋ยวขอตัวไปใส่คอนแทคเลนส์กันนะคะเพราะว่ามองไม่เห็นจ้ะเดี๋ยวรายชื่อเครื่องสำอางทั้งหมดนะคะก็จะทิ้งไว้ที่ช่องคอมเมนต์แรกก็ไปก๊อปวางแล้วก็ไป search เอากันนะจ๊ะเพราะว่าเดี๋ยวใส่ไว้ในคลิปก็เดี๋ยวทุกคนจะดูไม่ทันอีกนะคะโอเคเริ่มกันเลยขั้นแรกรองพื้นวันนี้นะคะ เนื่องจากว่าช่วงที่ผ่านมามีมรสุมผิวหน้านะคะ ก็เลยหนีลี้ภัยไปจัดการมานะคะ วันนี้ก็เลยจะลองใช้ foundation ที่มันปิดหนาๆหน่อยนะคะ ของพี่ที่วอลเกอร์หนามาก อันนี้ก็เป็นของเขาเหมือนกันนะคะ ลงไปเลย ไม่ต้องตกใจว่ามันขาวนะคะ เดี๋ยวสักพักมันจะออกซิไดซ์แล้วก็เข้มขึ้นอีก จากนั้นลงคอนซีลเลอร์นะคะ ถ้าใครจะไม่ลงก็ได้แต่ว่าต้าอยากให้มันแบบกริบกว่านี้นะคะนี่ของ Hourglass นะจ๊ะตัวนี้ก็ oxidize หนึ่งเฉดเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยเวลาเลือกก็เลือกดีๆนะครับรองพื้นแห้งมาก ถ้าใครผิวแห้งแนะนำว่าไม่ต้องซื้อ โอเค เก็บกิ๊บประมาณหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเรายังจะไม่ลงแป้งนะเดี๋ยวเราจะลง NEECARA ตัว Liquid Blush เนี่ยสอง layer นะคะ เดี๋ยว layer แรกเนี่ยเราจะลงแบบอ่อนๆบางๆก่อนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าต้าจะใช้สีอะไร มาถึงขั้นตอนลง blush on นะคะ เดี๋ยววันนี้ต้าจะใช้ทั้งหมด สอง สีด้วยกัน คือเบอร์ ศูนย์สาม กับเบอร์ ศูนย์หก นั่นเองนะคะ เดี๋ยวต้าจะลงเบอร์ ศูนย์หก ลงไปก่อนนะ เอ้ย เออ ถูกแล้ว เราจะลงเบอร์ ศูนย์หก ลงไปก่อนนะคะ เตือนรอบที่ สาม หรือ สอง วะ ก็คือบีบออกมา เท่านี้ก็ถือว่ามากสุดๆนะคะ ไม่ต้องบีบมากกว่านี้แล้ว วิธีการใช้นะคะจะใช้นิ้วก็ได้ หรือว่าจะใช้เอ่อ puff cushion ก็ได้ หรือจะใช้ฟองน้ำก็ได้ วันนี้ต้าใช้ฟองน้ำที่ชุบน้ำมาเรียบร้อยนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ใช้ไปเลยตามหัวใจ เนี่ยพอเราขยี้ออกมาโหเห็นปะบอกแล้วว่ามันเยอะ มันแตกตัวออกมาแบบเยอะมากอ๋อต้องบอกว่า makeup วันนี้เนี่ยมันเหนือจริงตะเกินจินตนาการนะคะ ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องหาความจริงที่มันแบบน่ารักใสๆไม่มี ค่อยๆลงทีละข้างจากนั้นรีบเกลี่ยจ้ะ ลงบริเวณ area นี้ไปเลยนะคะ ใครที่รู้สึกว่ากลัวสีมันจะแรงจนเกินไปใช้วิธีนี้ดีกว่า ที่จะใช้นิ้วนะจ๊ะ ลามปามมาตรงจมูกเล็กน้อย ดูดิ ยังเหลือต้องเยอะ บอกแล้วว่าอย่าบีบเยอะ สีมันจะแบบใสๆอะใครที่ชอบ blush on blush น้ำอะไรเงี้ยแบบทาแล้วใสๆ ไม่ได้ดูเป็นครีมครีมนมนมขุ่นๆ แล้วทำให้หน้าหมองอะอันนี้ตอบโจทย์ จากนั้นนะคะได้ประมาณนี้แล้วสังเกตว่าแก้มก็จะมีความแบบน่ารักนะคะ เดี๋ยวเราไปลงแป้งกันก่อนดีกว่า ลงแค่แป้งฝุ่นเท่านั้นนะคะ ไม่จำเป็นต้องลงแป้งผสมรองพื้นนะคะ เพราะว่าดั้งเดิมที่เราเอารองพื้นโบ่งไว้ก็หนาพอสมควรแล้วนะคะ ลงแป้งฝุ่นสมใจอยากเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปแต่งตากันดีกว่าไปเลยค่ะ
เริ่มแรกนะคะ เราก็จะใช้สีม่วงก่อนลงไปเลยจ้ะ ลงไปให้ทั่วเปลือกตานะคะ จริงๆแล้วเนี่ยโทนสีม่วงที่ต้าใช้นี่ก็จะสลับอยู่สามสีนี้ที่เราเห็นจิ้มๆกันนะคะ จะเป็นม่วงอ่อนม่วงเข้ม แต่ว่าพอยก็คือช่วยเกลี่ยให้มันแบบว่ามีความฟุ้งกระจายมีความนัวๆด้วยนะคะ รอบเปลือกตาของเราเลยจ้ะ จากนั้นนะคะใช้แปรงฉีดน้ำแร่ลงไปนะคะ ถ้าใครไม่อยากใช้วิธีนี้ให้สีมันเข้มขึ้นเนี่ย ก็สามารถใช้วิธีการกลบคอนซีลเลอร์ไปที่เปลือกตาก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ค่อยลงสีมันก็จะชัดขึ้นนะคะ แต่ว่าเอ่อต้าไม่อยากให้มันดูแบบชัดมากจนเกินไปนะคะ สีเหลืองอันนี้เนี่ยก็เลยใช้วิธีการนี้เพื่อจะ blend สีให้เข้มขึ้นเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ ให้มันดูสว่างสดใสเท่านั้นเองจากนั้นก็ใช้ glitter หรือ shimmer ละเอียดละเอียดนะคะ สีทองทาลงไป แล้วก็ใช้เป็นแบบ liquid ที่มีสีขาวอะไรเงี้ยทาทับลงไปอีกทีนะคะ จากนั้นก็ปัดมาสคาร่าค่ะ แต่ว่าอย่าปัดเปื้อนแบบนี้นะคะ แล้วก็ติดขนตาปลอมนะฮะ ขอเป็นแพรที่แบบว่ามีความใหญ่โตนิดนึง เพราะว่าเราค่อนข้างจะ exotic นิดนึงสำหรับงาน makeup ตาวันนี้นะคะ แล้วก็เก็บงานด้วยอายไลเนอร์ค่ะ ถ้าใครจะเขียนก่อนก็ได้ แต่ว่าต้านิยมเขียนตอนหลังเพราะเอาไว้เก็บขอบกาวของขนตาปลอมด้วยนั่นเองนะคะ จากนั้นใช้สีน้ำเงินที่มีความติดม่วงนิดนึงนะคะ ในการเก็บขอบด้านข้างอย่างนี้นะคะ เป็นการเหมือนไล่เฉดให้มันดู pop up ขึ้นมาอีกนะ ถ้าใครจะไม่ทำก็ได้ แต่ว่าต้าอยากทำนะคะ จากนั้นก็เขียนเอ่ออายไลเนอร์ดินสอสีขาวลงไปที่ขอบตาล่างนะคะ เพื่อให้ตาของเรามันดูสว่างขึ้นนั่นเอง จากนั้นก็ไปเขียนคิ้วกันจ้า วิธีเขียนคิ้วนะคะ เคยมีสอนแล้วไปแอบดูคลิปเก่าๆกันได้นะคะ
หลังจากที่เราแต่งตากันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทีนี้ก็จะมาเพิ่มเลเวลตรงแก้มกัน ตอนแรกตากะจะเบาๆ ก็ไม่เบาละ เราจะมาเพิ่ม brush นีคาร่าตัว liquid blush อันนี้เบอร์ ศูนย์สาม นั่นเองนะคะ ตัวนี้มันจะเหมือนแอบมีแบบความเป็น shimmer นิดๆหนึ่งนะคะ ก็เขย่าหน่อยอันนี้จะลงแบบหนักเลยแดงแบบช่วง area ประมาณตรงนี้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเลยกว้างเท่ากับตอนที่เราลงเบอร์ ศูนย์หก นะ ตอนเราลงเบอร์ ศูนย์หก คือเราลงแบบอย่างนี้ใช่ปะแต่ ศูนย์สาม เนี้ยเราจะลงแค่ให้เชื่อมกับด้านล่างเนี้ยแล้วก็แบบประมาณนี้นะคะ area ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำความน่ารักกุ้งกิ้งกัน เราจะทำรูปหัวใจกันจ้ะ เดิมนะคะบีบออกมาแล้วก็เท่านี้พอก่อน อันนี้ด้วยความเราจะเอาจัดๆใช่ปะเราก็เอาจิ้มนี้ได้เลย คือมันจะเป็นเนื้อ liquid ก็จริง แต่ว่าพอเราทาลงไปแล้วเนี่ย มันจะค่อนข้างเหมือนแบบออกแนวเป็นเนื้อกำมะหยี่แบบไม่ได้ matte มากอะ่ะ เออ ดังนั้นเนี่ย ใครที่กลัวว่ามันจะเป็นคราบเนี่ยก็สบายใจได้นะคะ เมื่อกี้เราใช้ตรงหัวลงนี้ใช่ไหมเราก็ค่อยใช้ตรงตูดที่มันโล่งๆเกลี่ยนะ ต้องบอกว่าลุคเนี้ยตั้งใจจะแต่งถ้าไม่ได้เกิดวิกฤตการณ์อะไรต่างๆ ก็คือจริงๆแล้วจะทำเป็นลุคที่ไปเล่นสงกรานต์นะคะ แต่ว่าตาไม่ได้ขนาดนี้นะว่าแต่แก้มอะคือวางแผนไว้แล้วว่าจะแบบทำเป็นรูปหัวใจ แต่ว่าจะเบากว่านี้ แต่พอมันไม่มีเหตุจำเป็นจะต้องไปเล่นสงกรานต์แล้วพอมันไม่มีแล้วเนี่ยก็เลยแหวกไปเลยนะคะ เปลี่ยนคอนเซปต์แบบให้มันแบบจูบูจีบีไปเลย เราจะทาตรงช่วงปลายจมูกนะคะ แดงสะใจจริงๆแนะนำว่าหนึ่งปั๊มที่บีบออกมานะคะ ก็สามารถใช้ได้กับเพื่อน สองถึงสาม คนขึ้นไปนะคะ ทีนี้นะคะต้าจะใช้แป้งผสมรองพื้นแบบนี้เกลี่ยช่วงบริเวณตรงนี้นะคะ เพราะว่าต้าไม่อยากให้มันแดงมายันใต้แก้มนะ อยากให้มันแบบอยู่สูงนิดนึงนะคะ ดังนั้นก็ใช้แป้งแล้วก็ตบๆเกลี่ยๆเล็กน้อย มันก็จะแบบจำกัด area ให้อยู่ช่วงมันตรงนี้นั่นเองนะคะ จากนั้นเราจะมาทำเทคนิคที่เรียกว่าทำรูปหัวใจนะคะ และเทคนิคนั้นนะคะนั่นก็คือการใช้คอนซีลเลอร์วาดรูปหัวใจนั่นเองค่ะ ไม่ได้ว่ามีอะไรยากเย็นนะคะ แต่บางคนนะเขาก็จะใช้สติกเกอร์แปะลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยแบบว่า tap tap พอลอกสติกเกอร์ออกมาก็จะง่ายแล้วก็เป็นรูปหัวใจเลย แต่ว่าต้าแอบแบบรู้สึกว่าถ้าเราวาดคอนซีลเลอร์ทับที่หลังน่าจะ enjoy กว่า เพราะว่าบางทีต้าอยากปรับเปลี่ยนตำแหน่งรูปหัวใจอะไรเงี้ย ถ้าเราลงหัวใจตั้งแต่แรกมันอาจจะแบบต้อง fix ที่เกินไป แล้วแต่บุคคลละกันว่าชอบ enjoy แบบไหนนะจ๊ะ เธอมันหัวใจกระดาษ อืมประมาณนี้นะคะ ทีนี้ก็ว่าเยอะแล้วแหละ ทีนี้เดี๋ยวต้าจะเน้นสีรูปหัวใจให้มันแบบเด่นมากขึ้นอีกนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้อายแชโดว์ที่เป็นสีประเภทนี้ หรือว่าแบบแดงก็ได้เข้มกว่านี้ก็ได้นะคะ ในโทนใกล้ๆกันเนี่ย เน้นตรงขอบให้แบบรูปหัวใจมัน pop up เด้งออกมาจ้ะ เรียบร้อยนะคะ น้องหัวใจของเราก็แบบว่ามีความแบบกุจูกระจิกกุกกิกกุกกิกเติม glitter ลงไปนะคะ มันก็จะได้แบบสะท้อนวูบวาบนิดนึงค่ะ แต่ถ้าใครอยากให้แบบนัวๆไม่แบบให้มันแบบสะท้อนมากก็ไม่ต้องใส่ glitter นะคะ จากนั้นเราก็ไป shading แล้วก็ไฮไลท์กันเลยค่ะ เพราะเราจะอยู่แบบหน้าแบนๆแบบนี้ไม่ได้จ้ะ
Alright, you ready? Yeah, yeah. Hey, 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 hey. Shh, dude, no. You gotta go like, like, hey. Oh, okay, okay, okay. Uh, wait. My words float on the sound. My flow swimming around. Yeah. Wait for the drop of the sound. Yeah. Uh, hey. My words float on the sound. Sound. My words float on the sound. Sound. My words float on the sound. Sound. I'm just having fun with the sound cause I cook. Started making beats, now I think they got shook. I learned recipes and study my cookbook. The first thing I do is just start with the hook. Then the verse with no curse, I mean verse, no reverse. I change up the style cause I love the diverse. Work with the draft on my phone, I listen and rehearse. And I'm
Oh my god นี่นะคะก็แบบเปลี่ยนไปนะคะ ก็มีความแบบว่าก็ทิกขึ้นนิดนึง ดูมีความแบบว่าเอ้ยเหนือจินตะเหนือจินตนาการใดๆทั้งปวงนะคะ ก็มีมีงัวอะไรอย่างนี้จะไม่ใส่อันนี้ก็ได้ก็เอาออกนะคะ ปิ้งก็จบปิ๊งไป หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับลุคนี้นะคะ ก็ลองไปแต่งกันดูค่ะแบบว่าสนุกสนานกรุบกริบกรุบกริบนะคะ อาจจะไม่ต้องวาดหัวใจก็ได้ ถ้าแบบว่าไม่ได้อยากดู exotic อะไรขนาดนั้นนะคะ ก็
ปัดแก้มธรรมดาสองสีแบบที่เราเคยทำแล้วก็จริงๆสิ่งที่ต้าไม่คาดคิดคือว่า brush นีคาร่าสองสีที่ผสมกันเป็นสีคือแบบสีดื้อมากจริงๆนะคะ ซึ่งถ้าใครอยากได้นะคะ ก็แน่นอนว่าไปซื้อกันได้นะคะ ที่เพจของ neecara นั่นเองค่ะเดี๋ยวต้าจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างเหมือนที่บอกนะคะ ส่วนรายละเอียดเครื่องสำอางอยู่ในช่องคอมเมนต์แรกไปกอบเอากันนะจ๊ะ ใครที่อยากได้ brush on แบบที่เออใช้นิดเดียวแต่ว่าสีชัดมากนะคะ ก็ไปดูกันได้ขวดละแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาท อย่างที่บอกไว้แต่ตอนต้นนั้นจริงแล้ว makeup อันเนี้ยแทบจะแบบว่าไปอยู่ในวันสงกรานต์นั่นเองนะคะ แต่เนื่องจากมันไม่มีสงกรานต์ก็เลยแบบอาจจะไม่ได้ไปเล่นใช่ไหมแต่เดี๋ยวท้ายคลิปต้าจะมี test ให้ดูนะคะว่า blush on เขา waterproof แบบติดทนกันน้ำจริงหรือไม่ เดี๋ยวจะเอาน้ำนะคะมาสาดหน้าให้ดูว่า เออยังอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องจบคลิปกันก่อนนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะไป test ไม่ได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากทุกคนที่ติดตามชมนะคะ หวังว่าจะ happy enjoy แล้วก็ใครลองแต่งแล้วก็มาบอกกันด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะปิ้วกูเดี๋ยวเราไป test กันดีกว่าว่าติดทนจริงไหมนะ นี่จะมาอยู่ในห้องน้ำนะคะ ก็เดี๋ยวจะมา test ให้ดูว่าถ้าเอาน้ำสาดลงไปมันจะเป็นอย่างไร อุ้ยเหนียว อุ้ยเขาทำ อีกรอบ Brush on ก็คือยังอยู่นะคะ แต่ถามว่าลายหัวใจหายไปหมดแล้วจ้า ทิชชู่ติดเต็มไปหมดเลย ยังอยู่ดีครบถ้วนนะคะ